จากเมื่อวานเนี่ยที่สำรวจดูในข้อมูลต่างๆ คอมเมนต์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พอพูดถึงว่าโยนกลับไปให้ประชาชนในการตัดสินใจยกเลิกหรือไม่ ทุกคนบอกยกเลิกหมด
โอ้โห พอด้วยสถานการณ์แบบนี้ ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ วันจันทร์นะคะที่ ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นวันที่ครม.อนุทินหนึ่งบางคนเรียกแบบนี้แต่ก็ไม่น่าจะได้มีอนุทินสองในเร็ววันนี้นะคะน่าจะไม่ได้มีการปรับครม.อะไรกันเวลาแค่สี่เดือนจะได้เข้าไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะเป็นกระบวนการก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่อำนาจเต็มทีนี้ในส่วนของคำแถลงฉบับเต็มตอนนี้เนี่ยมีการเผยแพร่ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเนี่ยก็เอาไปไว้หน้าหนึ่งคุณผู้ชมสามารถไปซื้อออนไลน์ก็ได้ปิ่นโต ดอท คอม อันนี้เน้นย้ำได้เลยนะคะแต่วันนี้เราจะมาสโคปแล้วค่ะว่า สิบห้า นโยบายภายใน สี่ เดือนแบ่งออกเป็น ห้า ด้านเนี่ยมีด้านไหนอย่างไรกันบ้างมาเริ่มต้นดูกันด้านแรกค่ะมิติของความมั่นคงเป็นข้อที่หนึ่งเลย
จริงๆไม่ได้เรียงความมั่นคงเป็นข้อที่หนึ่ง
คือเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจข้อที่หนึ่งแต่ขออนุญาตนำเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วยปัญหาเศรษฐกิจที่รัฐบาลนี้ต้องแก้ไขนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูด้านความมั่นคงนะคะเร่งแก้ไขปัญหาข้อพิพาทกรณีไทยกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพทำประชามติให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจให้ความเห็นต่อการยกเลิก MOU ระหว่างไทยและกัมพูชาข้อนี้เนี่ยพาดหัวตัวเป้งไว้ได้เลยค่ะว่าโยน MOU ไทยกัมพูชาให้ประชาชนตัดสินใจ
แบบนั้นเลย
ว่าจะยกเลิกหรือไม่นะคะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเรามาแกะรายละเอียดกัน
ค่ะ
และสองก็คือเร่งแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
หมวดต่อมาค่ะด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะมีการเร่งติดตั้งเครื่องมือเตือนภัยพัฒนาเครือข่ายในการเตือนภัยพิบัติโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงมีการผลักดันสังคมคาร์บอนต่ำอันนี้ก็มุ่งเน้นเรื่องกรีนนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมใช้พลังงานสะอาดยกระดับการทำการเกษตรรุ่นใหม่แล้วก็จัดตั้งตลาดซื้อขายคาร์บอนอันดับถัดมาค่ะด้านการบริหารภาครัฐการปฏิรูปกฎหมายก็จะมีการเร่งรัดพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะรวมข้อมูลทุกอย่างให้อยู่ในข่าวกลางได้หรือไม่นะคะเร่งรัดการปฏิรูปกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคเป็นภาระที่ไม่จำเป็นแก่ประชาชนและภาคธุรกิจอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งทีนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่าประการของ MOU สี่สาม สี่สี่ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไทยและกัมพูชามีความเห็นออกมาเนี่ยหลากหลายนะคะเรื่องนี้ว่ายกเลิกดีหรือไม่ดีอย่างไรเราขอมาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของทางด้านทูตรัฐนะคะ
คือการทำประชามติในการยกเลิก MOU สี่สาม สี่สี่ ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยต้องย้อนเท้าความกลับไปนิดนึงว่ามีการถกเถียงกันก่อนหน้านี้ค่ะว่า ควรจะยกเลิกหรือไม่
ค่ะ
ในสมัยของรัฐบาลเพื่อไทยก่อนที่ทางภูมิใจไทยจะขึ้นมาเป็นผู้ที่จัดตั้งรัฐบาลนะคะตอนนั้นเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะควรจะยกเลิกหรือไม่ควรยกเลิก
ค่ะ
MOU สี่สาม สี่สี่ เนี่ยทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบหรือไม่นะคะ
อืม
ในก่อนหน้านี้เนี่ยทางพรรคภูมิใจไทยได้มีการยื่นญัตติต่อสภาที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็พูดถึงว่าตกลงเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยตอนที่ยื่น
ค่ะ
ญัตติไปเนี่ยต้องการที่จะให้ยกเลิก
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยธงของพรรคภูมิใจไทยคือการยกเลิก
อืม
MOU สี่สาม หรือ สี่สี่
ค่ะ
แน่นอนว่าในคำแถลงเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ต้องเป็นการเลือกตั้งแล้วรัฐบาลชุดที่ได้รับความไว้วางใจเนี่ยจะมีนโยบายอะไรออกมาเนี่ยอันนี้ไม่ปฏิเสธ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกัน พรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างมากที่ได้มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้น
อืม
เป็นวิธีการที่ทางภูมิใจไทยบอกว่าอ้าวก็โยนกลับไป
ให้ประชาชน
ให้ทางประชาชนเป็นคนตัดสินใจ แต่ขณะเดียวกันคืออารมณ์หรือว่าความรู้สึกต่างๆของประชาชนเนี่ยแน่นอนว่ามี emotional
อืม
มากกว่า logical หรือว่าตรรกะนะ
มีทั้งความรู้สึก ข้อเท็จจริงและความรู้สึก อ่า
ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นความรู้สึกมากกว่าละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำประชามตินั่นหมายความว่ากระบวนการนี้ต้องผ่านการ
อืม
ให้ข้อมูล
ใช่ค่ะ
กับประชาชนอย่างเพียงพอ
อืม
และนำไปสู่การตัดสินใจในการยกเลิก MOU สี่สาม สี่สี่
อืม
จากเมื่อวานเนี่ยที่สำรวจดูใน ข้อมูลต่างๆคอมเมนต์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ยนะคะพอพูดถึงว่าโยนกลับไปให้ประชาชนในการตัดสินใจยกเลิกหรือไม่ทุกคนบอกยกเลิกหมด
ค่ะ โอ้โห พอด้วยสถานการณ์แบบนี้ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะคะ แถลงการณ์ที่ภูมิใจไทยเนี่ยเขาออกมาตั้งแต่ยุครัฐบาลเพื่อไทยอย่างที่คุณวิลาสินีเล่าไปเนี่ย สาระสำคัญแถลงการณ์ช่วงนั้นที่เขานำไปสู่การยื่นยติด่วนเนี่ยมันชัดเจนค่ะ เพราะมันเกิดจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นตรงแนวชายแดนไทยกัมพูชา แล้วในแถลงการณ์ภูมิใจไทยก็บอกกัมพูชาละเมิด MOU ไปมากกว่า หกร้อย ครั้ง
มากคือในกรณีนี้เนี่ยมองว่า MOU ไม่ได้มีความหมายเลย
ไม่ได้มีความหมายนี่นามีอยู่ก็เท่านั้น
เพราะว่าต่างเขาว่าฝั่งเขาเนี่ยคือเขายกเลิก
ค่ะ
เพราะเเพราะว่าเขาละเมิดอ่าเพราะเขาละเมิดเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องมี
ไม่ทำตามอืม
MOU เลยนะคะอันนี้คือเป็นเหตุผลของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยที่ยื่นญัตติเข้าไปยังบอกว่า MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเป็นบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดทำหลักเขตแดนทางบกซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชายังมีข้อพิพาทคาราคาซังกันอยู่
อืม
ส่วน MOU สี่สี่
เกี่ยวข้องกับการแบ่งเขตทางทะเลที่อุดมด้วยทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลโดยเฉพาะแหล่งก๊าซธรรมชาติเราเคยได้ยินเรื่องนี้กันมาแล้ว สิริรวมตรงนี้ค่ะพรรคภูมิใจไทยบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเห็นว่าหากแม้ในอนาคตจะยกเลิก MOU สี่สาม สี่สี่ ไทยกัมพูชาก็ยังสามารถเจรจาทวิภาคีกันได้ ซึ่งสถานการณ์ขณะนี้เหมาะสมที่สุดขณะนี้คือณ
อืม
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เหมาะสมที่สุดที่สภาผู้แทนราษฎรควรหยิบประเด็น MOU สี่สาม และ สี่สี่ มาพิจารณาเพื่อนำไปสู่การยกเลิก มีการยื่นเข้าไปเพื่อให้ขอมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญมาพิจารณาเรื่องนี้ ซึ่ง ในส่วนของคุณชัยชนกชิดชอบเนี่ยก็ได้ให้ความเห็นเอาไว้ด้วยเหมือนกันกับกรณีเมื่อสักครู่นี้ โดยบอกว่าถ้าเกิดในโอกาสหน้าจะต้องคุยกันอีกล่ะ หากมีความจำเป็นจะต้องพิจารณา ก็ควรจะทำข้อตกลงทวิภาคีฉบับใหม่ให้ชัดเจน รัดกุมกว่าเดิม การตัดสินใจขั้นสุดท้ายควรฟังเสียงประชาชน ส่วนตัวมองว่าควรพิจารณาถึงขั้นทำประชามติในเรื่องนี้เพื่อให้เกิดการโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับจากสังคม นี่คือความเห็นนะวันที่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยนะ
เพราะฉะนั้นก็ถูกบรรจุ
ค่ะ
อยู่ในคำแถลงของนโยบาย แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าจะต้องให้ประชาชนตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีการให้ข้อมูลให้ความรู้กับประชาชนอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ทุกคนว่าจะเห็นด้วยเกี่ยวกับการยกเลิก MOU สี่สามสี่สี่
ค่ะ
นะคะหนึ่งในนั้นคือทูตรัฐนะคะท่านรัฐชาลีจันทร์อดีตเอกอัครราชทูตและผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอหยิบยกมาเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้เห็นละกันว่ามีคนที่เห็นด้วยกับมีคนที่ไม่เห็นด้วย ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยเห็นอย่างไรนะคะ ท่านทูตรัฐก็บอกว่า MOU สี่สามสี่สี่ เนี่ยไม่ใช่สัญญาที่เป็นการเสียดินแดนนะ แต่เป็นเพียงแค่กรอบการเจรจาการยกเลิก MOU นี้จะทำให้กัมพูชาหลุดพ้นจากพันธกรณีที่ผูกมัดให้ต้องเจรจาตามกรอบนี้ และสามารถนำเรื่องไปสู่เวทีอื่นอย่างเช่นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
การยกเลิกจึงเท่ากับว่าเราถูกปลดเราปลดล็อกให้กับกัมพูชาทันที
อืม
เหมือนสมัยก่อนที่ต้องนำเรื่องขึ้นสู่ศาลต่างๆศาลโลกต่างๆยังมี
ค่ะ
MOU MOU อยู่เนี่ยสามารถที่จะคุยตามกรอบนี้ได้โดยที่เขาไม่สามารถนำเรื่องไปที่อื่นได้
อยู่ อืม เราตกลงกันแล้วนี่ว่าเราจะมาคุย
ท่านทูตรัฐพูดแบบนี้ยังมีอีกค่ะ
ค่ะบอกว่าในทางปฏิบัติในการยกเลิก MOU ค่ะจะต้องได้รับความเห็นชอบจากทั้งสองฝ่ายและแม้ว่าจะยกเลิกได้จริงในอนาคตเมื่อต้องการกลับมาเจรจาใหม่ก็ต้องมาตกลงกรอบเจรจาใหม่ซึ่ง
อืม
ก็ไม่ต่างจากการที่จะทำ MOU ฉบับใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่ความเห็นของท่านทูตรัฐนะคะคุณสุรเกียรติเสถียรไทย
ผู้ที่ทำ MOU
ถูกต้องค่ะท่านเนี่ยก็ได้ให้ความคิดเห็นเอาไว้ในเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
MOU สี่สิบสี่ นะคะ
อ่ะ ค่ะคุณนิชนันอ่านได้เลยไม่เป็นไรอ่านดูข้อมูล
ซึ่ง โอ้ท่านเนี่ย เคยให้ความเห็นเอาไว้แล้วเราย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะบันทึกความเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ MOU สี่สิบสี่ หยิบยกมาถูกวิพากษ์วิจารณ์และท่านเนี่ยก็ได้เคยพูดถึงกรณีทับซ้อนโดยบอกว่าสังคมไทยจำเป็นต้องทำความเข้าใจกับ MOU สี่สิบสี่ ให้ถ่องแท้ ก่อนที่จะตัดสินใจใดๆ โดยเฉพาะประเด็นที่มีการเรียกร้องให้ไปยกเลิกข้อตกลงดังกล่าว
ค่ะ
สาระสำคัญแรกนะคะ MOU สี่สิบสี่ เนี่ยเป็นเพียง agreement to talk หรือข้อตกลงในการกำหนดกรอบเจรจาระหว่างสองประเทศ
พูดคุยอืม
ไม่ใช่สนธิสัญญาในการแบ่งปันผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวแต่อย่างใดเลย
ค่ะ
กลไกสำคัญที่กำหนดไว้ค่ะ คือการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมทางเทคนิค ซึ่งรัฐบาลทั้งสองฝ่ายสามารถแต่งตั้งและปรับปรุงองค์ประกอบได้ตามความเหมาะสม เน้นย้ำนะคะว่าการยกเลิก MOU สี่สิบสี่ จะส่งผลแค่ การยกเลิกกลไกเจรจาเท่านั้น ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยได้รับประโยชน์จากน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติในพื้นที่ทับซ้อนกลับคืนมาแต่อย่างใด นอกจากนี้ค่ะ ไม่เคยมีข้อตกลงเกี่ยวกับการแบ่งปันผลประโยชน์เกิดขึ้นใน MOU สี่สิบสี่ มาก่อน ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ การยกเลิก MOU เป็นการละทิ้งผลประโยชน์ทางกฎหมายที่สำคัญของไทยหลายประการเช่น ผูกโยงการเจรจาเรื่องผลประโยชน์จากปิโตรเลียม เข้ามาสู่การปักปันเขตแดนทางทะเล ซึ่งทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องพิจารณาทั้งสองประเด็นนี้ควบคู่กันไป ไม่สามารถเร่งรัดข้อตกลงใดด้านใดด้านหนึ่งได้ ข้อที่สอง การกำหนดจุดเริ่มต้นการลากเส้นแบ่งเขตทางทะเลค่ะ อันนี้รายละเอียดนะ เขตแดนที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นจุดยืนสำคัญของไทย ถ้ายกเลิกปุ๊บ จุดเนี้ยหายไปเลย ข้อที่สามค่ะ การระบุว่าการเจรจาจะต้องไม่กระทบสิทธิเรียกร้องทางทะเลใดๆ ที่ไทยมีอยู่เดิม อันนี้เราระบุเอาไว้ใน MOU ข้อที่สี่ การได้รับการยอมรับเป็นลายลักษณ์อักษรจากกัมพูชาว่าไทยมีสิทธิเรียกร้องทางทะเล มันอยู่ในนั้น ห้า ค่ะ การกำหนดให้การเจรจาเขตทางทะเลต้องอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายระหว่างประเทศ ทางเลือกที่ดีกว่าการยกเลิก MOU เนี่ยท่านบอกว่า ควรที่จะต้องมาพูดคุยกันพิจารณาการยังมีเครื่องมืออีกหลายอย่างในการปกป้องประเทศชาติ เปลี่ยนแปลงท่าทีในการเจรจาก็ได้ใช้สิทธิปฏิเสธการลงนามในข้อตกลงที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ได้
อืม
สามารถใช้กลไกของรัฐสภาในการไม่ให้ความเห็นชอบกับการเจรจาที่เราเสียเปรียบก็ได้นะคะ คำเตือนค่ะ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะ คุณสุรเกียรติเนี่ยบอกว่าหากมีการยกเลิก MOU สี่สิบสี่ การเจรจาข้อตกลงใหม่ในอนาคตอาจทำให้ไทยเสียเปรียบได้ เนื่องจากกัมพูชาอาจพอใจที่หลุดพ้นจากพันธกรณีบางอย่างที่กำหนดไว้ใน MOU ฉบับนี้ ซึ่งที่ผ่านมาแม้กัมพูชาจะรู้สึกเสียเปรียบแต่ต้องยอมค่ะ เพราะว่ามีกรอบดังกล่าวเอาไว้แล้ว
ก็ก็เข้าเขานะ เพราะว่าการละเมิด MOU กว่า หกร้อย ครั้งที่ภูมิใจไทยพูดเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบไง
ใช่ค่ะ
เสียเปรียบในกรอบนี้
ก็เลยไม่ทำตามแล้วไม่แน่ใจเขาคิดแบบนี้หรือเปล่าว่าเนี่ยเรายกเลิกปุ๊บอาจจะเฮเลย
นะคะ อืม
นี่ไงไม่ต้องมีกรอบแล้ว ไม่เคยลง agreement อะไรกันมาเนี่ย
ค่ะก็กระบวนการนี้เดี๋ยวรอจับตาดู เพราะว่าในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของรัฐบาล คุณอนุทินภูมิใจไทยนี่นะคะ
ค่ะ
ก็จะแถลงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สามสิบ นะคะ สองวันนะคะอ่ะทีนี้นอกจาก MOU ความมั่นคงเรื่องต่างๆ แล้วยังมีเรื่องอื่นๆอีก ไปดูนะคะว่าคำแถลงนโยบายทั้งหมด สิบห้า ข้อเนี่ยยังรวมถึงความด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมด้วย
ค่ะ
ดิฉันไปดูด้านเศรษฐกิจก่อนนะคะด้านสังคมก่อนนะคะสังคมคือการปราบปรามการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบอย่างจริงจังเลยนะคะรักษาหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัดโดยให้ถือว่าการกระทำของเจ้าพนักงานของรัฐในกรณีเหล่านี้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดวินัยร้ายแรงและต้องดำเนินการทางอาญาอย่างเด็ดขาดด้วย
ค่ะ คือเรื่องอะไรบ้าง
การละเว้นการบังคับใช้กฎหมาย ปราบปรามยาเสพติด บ่อนการพนัน การพนันออนไลน์ อาชญากรรมข้ามชาติ ภัยไซเบอร์ ข่าวปลอม การหลอกลวงประชาชนในรูปแบบต่างๆและรวมถึงการใช้กฎหมายและเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อประโยชน์ทางการเมืองด้วย
ค่ะ ค่ะมีเรื่องการขจัดทุจริตประพฤติมิชอบเด็ดขาดพิทักษ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาด้วยนะนะคะและศาสนาอื่นๆส่วนด้านเศรษฐกิจค่ะ เร็วๆเลยนะคะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ลดค่าครองชีพเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันแก้ปัญหาหนี้สินเพิ่มสภาพคล่องค่ะเพิ่มโอกาสในการออมให้กับประชาชนมีช่องทางที่สะดวกมากยิ่งขึ้นเข้าถึงพันธบัตรรัฐบาลได้ฟื้นความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวเร่งแก้ปัญหาผลกระทบที่เกิดจากสงครามการค้า ดีเทลในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะคะซึ่งจะเป็นควิกวินของรัฐบาลชุดนี้ด้วยเนี่ยมีรายละเอียดเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะคะ เรื่องแรกอย่างที่บอกสร้างรายได้ลดรายจ่าย หมวดนี้ที่จะแถลงนโยบายกันวันจันทร์บอกว่าจะลดในเรื่องค่าพลังงานค่าน้ำดื่มสะอาดค่าโดยสารค่าผ่านทางเพื่อให้มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
อันที่สองคือโครงการคนละครึ่งถัดมาคือการบริหารจัดการราคาสินค้าเกษตรนะคะสร้างโอกาสสร้างรายได้ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล reskill upskill productivity รวมถึงต่างๆเราไม่ได้โฟกัสในส่วนนี้เลยคุณนิชนันท์เพราะว่าในระยะเวลาสี่เดือนตามที่คุณอนุทินพูดถึงเนี่ยจะอยู่แค่สองข้อแรกเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ กลับขึ้นไปนิดหนึ่งนะ
ที่พูดถึงเรื่องอะไรที่พูดถึงเรื่องค่าพลังงานค่าน้ำดื่มสะอาดค่าโดยสารค่าผ่านทาง
อืม ค่ะ
และโครงการคนละครึ่งนะคะส่วนที่เหลือเป็นเรื่องของรายละเอียดเราไม่แตะละเพราะว่าเวลาค่อนข้างน้อย
ค่ะ
แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าหลังจากที่มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วเนี่ยคาดการณ์กันว่าไม่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ที่จริงๆแล้วมีการนัดประชุมแล้ว
ค่ะ
สำหรับครม.ก็คือวันที่ สามสิบ กันยายนซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้าย
อืม
ของการของปีงบประมาณแล้วเป็นโอกาสสุดท้ายที่ทางครม.จะสามารถอนุมัติกรอบงบประมาณในการใช้จ่ายเรื่องอื่นๆได้นะคะ
ประมาณ ค่ะ
ทีนี้งบกลางที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยคุณผู้ชมคะอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่น กว่าล้านบาท จริงๆเหลือ สองหมื่น ล้าน แต่ว่ามันมีงบผูกพันที่ยังคงมีอยู่ใช้จ่ายฉุกเฉินด้วย
ใช่
สองก้อนรวมกันเนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทด้วยกัน
ค่ะ
หลังจากที่แถลงเสร็จไปประชุมกันนะคะ งบกลางสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินต่างๆของปีงบประมาณต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นตัวเลขที่ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าข้อมูลงบกลางมีมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
รวมกันแล้วตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทด้วยกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพูดคุยกันเพราะสิ่งที่เราจะโฟกัสลงไปเนี่ยจะมีอยู่เรื่องค่าโดยสารแล้วก็ค่าเดินทาง
ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นควิกวินเลยนะคะที่รัฐบาลจะสามารถทำได้ทันทีส่วนโครงการคนละครึ่งทราบกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวมีงบประมาณก็จะได้ใช้กัน
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ